ไปดูเรื่องของการจับกระบวนการลักลอบตัดไม้ทำลายป่ากันบ้างนะคะ โดยทางด้านนายอำเภอหญิงแกร่งค่ะ ก็มีการนำกำลังอสนะคะ พร้อมด้วยเจ้าที่ป่าไม้บุกจับกลุ่มที่รับจ้างตัดไม้บริเวณป่าสงวนเทือกเขาบรรทัดค่ะ พบว่ามีไม้หายากถูกตัดโค่นไปหกต้น แล้วก็มีการแปรรูปรอการลำเลียงออกจากป่านะคะ โดยนางพิมธาดาจันทสุริยานายอำเภอรัตภูมิของจังหวัดสงขลาค่ะ ซึ่งว่ากันว่าเป็นนายอำเภอหญิงแกร่งคนเดียวของจังหวัดสงขลาค่ะ ลงพื้นที่พร้อมกับนายชันชัยกิจศักดาภาพ ผู้อำนวยการศูนย์ป่าไม้จังหวัดสงขลานำกำลังเจ้าหน้าที่ ทั้งอสและเจ้าที่ป่าไม้ไปตรวจสอบพื้นที่บริเวณป่าสงวนเทือกเขาบรรทัดในหมู่ที่เจ็ดบ้านท่าชะมวงตำบลท่าชะมวงอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลาค่ะ หลังจากได้รับการร้องเรียนนะคะว่ามีการลักลอบเข้าไปตัดไม้ทำลายป่า โดยขณะเข้าตรวจสอบพบรถยนต์กระบะบรรทุกไม้จอดเสียอยู่ระหว่างทางหนึ่งคัน เจ้าหน้าที่จึงได้มีการตรวจยึดเอาไว้แต่ไม่พบใครอยู่ในรถ ส่วนสภาพพื้นที่ป่าพบต้นไม้ที่ถูกตัด เหลือแต่ตอจำนวนหกต้นเป็นไม้ไข่เขียวแล้วก็ไม้ไฉนอายุแต่ละต้นไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ ปีขนาดสองคนโอบ อยู่บริเวณลำห้วยนะคะ แล้วก็มีการแปรรูปขนาดต่างๆ รอการลำเลียงออกจากป่าเจ้าหน้าที่จึงได้มีการตรวจยึดเอาไว้แต่ไม่พบผู้กระทำความผิด คาดว่าน่าจะหลบหนีไปก่อนที่เจ้าหน้าที่จะเข้าตรวจค้น ซึ่งเจ้าหน้าที่เปิดเผยค่ะว่าไม้ที่ถูกตัดโค่นนะคะ เป็นฝีมือของกลุ่มผู้รับจ้างตัดไม้ตามใบสั่ง ซึ่งเจ้าหน้าที่จะมีการเร่งสอบสวนขยายผลไปยังผู้ที่เกี่ยวข้อง ซึ่งน่าจะมีคนในพื้นที่ร่วมขบวนการด้วย เนื่องจากทราบดีว่าจุดไหนมีต้นไม้ใหญ่หายาก ซึ่งเข้าข่ายฐานความผิดตามพรบป่าไม้ สองสี่แปดสี่ มีโทษตามกฎหมายอาญาทั้งจำแล้วก็ปรับค่ะ